ครับวันนี้จะมาบินทดสอบนะครับเทรนเนอร์นะครับ เอ่อเป็นสีเขียวของลูกค้าที่สั่งลงชุดไฟนะครับเพิ่งประกอบเสร็จนะครับ เดี๋ยววิ่งขึ้นนั่นนี่ เป็น เอ่อคลิปการบิน first flight นะครับ เป็น first flight เที่ยวแรกนะครับของตัวชุดไฟและก็ตัวเครื่องบินนะครับ ลำนี้ลูกค้าสั่งมาพร้อมกับตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ปรับ set trim อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ปล่อยมือบินได้นะครับ นี่นะครับ สามารถปล่อยมือบินได้นะ เดี๋ยวจะลองบินเล่นท่าดูนะครับ ตัวนี้สเปคมอเตอร์เป็นสองสองหนึ่งเจ็ดนะครับพันสองร้อย ห้าสิบ นี่นะครับ ตีลังกาได้นะครับ นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวจะบินหงายท้องกลับมานะครับเดี๋ยวบินหงายท้องต่ำๆนะครับ เผื่อกล้องจะมองไม่เห็น บินหงายท้องนะครับ นี่นะครับ สามารถบินเล่นท่าพื้นฐานได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวบินหงายท้องกันยาวๆเลยนะครับ ตัวนี้เกาะอากาศค่อนข้างดีนะครับอาการบินไม่ไวมากนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับที่มีชั่วโมงบิน นี่นะครับ หงายท้องบินหนึบๆนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะบินกันยาวๆให้ดูนะครับ นี่นะครับ หงายท้องนะครับบินนานๆ บินเล่นท่าได้ปกตินะครับ ชุดไฟทำงานปกติ นี่นะครับ ความเร็วนี่นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สเปคไม่แรงมากนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่ แต่ก็บินเล่นท่าได้ปกตินะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เตรียมลงครับผม อ่าก่อนก่อนจะลงครับก่อนจะลงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะครับ ดูความนิ่งนะครับปล่อยมือบินได้นะครับ นี่นะครับกันไม่ปล่อยอย่างนี้เลยนะครับนู่นเครื่องบินนะครับ นิ่งพอไหมครับ ปล่อยมือบินได้นะครับ นู่นเครื่องบินไปนู่นแล้วนี่รีโมทอยู่นี่นะครับอ่ะลงนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนลงครับจะลงได้เดียนไหม ใช้คันเร่งต่ำๆนะครับ ลากยาวๆมา นี่ โอเคครับผม เดี๋ยว